ครับ วันนี้อยู่กับ Toyota Fortuner Champ นะครับสำหรับตัวนี้อัปเกรดหลอดไฟหน้า แอล อี ดี GPNE รุ่นใหม่นะฮะเรามาดูกันครับสำหรับตัวนี้ครับเป็นไฟต่ำนะครับเป็น H สิบเอ็ด อาร์ สอง นะฮะสำหรับ อาร์ สอง เป็น สอง แสงในหลอดเดียวกันนะครับ เดี๋ยวมาดูฮะ step แรกนะครับ เดี๋ยวจะให้ช่างเปิดฮะ เปิดครับเนี่ยครับไฟต่ำเปิดแล้วจะเป็นแสงสีขาวนวลนะ หกพัน Kelvin Color นะฮะตัวนี้ฮะถูกต้องตามกฎหมายนะครับ แสงจะเป็นสีขาวนวลแบบนี้ฮะโอเคครับพร้อมกับอัปเกรดหลอดไฟหรี่ด้วยนะฮะให้เป็นแสงสีขาวเหมือนกันนะครับโอเค ปิดเปิดอีกทีครับ ปิดเปิดใหม่จะได้เป็นแสงสีเหลืองนะฮะหรือ Yellow Tone นั่นเองนะครับเป็นสองแสงในหลอดเดียวครับใช้สำหรับสำหรับอะไรครับสำหรับฝนตกหมอกลงนะครับตัวนี้เลยนะฮะสว่างกว่า ห้า เท่าครับสำหรับลูกค้าท่านใดสนใจที่จะอัปเกรดหลอดไฟหน้าให้มีความสว่างกว่าเดิมนะฮะสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ในช่องทาง Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์ครับสินค้ารับประกัน สาม ปีฮะตัวนี้ฮะสนใจสอบถามเข้ามาได้ครับ ปิดเปิดที่ครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ